มาค่ะสำหรับใครที่ไม่ได้ชอบในทรงแฮชแบ็ก
ค่ะ
นะใครอยากจะได้ในทรงเก๋ง
จ้ะ
มาค่ะทางนี้เลยน้องอีท
เรามี Mazda 2 นะคะ
จ้ะ
เครื่อง 1.5 ปี 2013
ค่ะราคา 339,000 บาทเงื่อนไขการผ่อนชำระหรือว่าการใช้เงินออกรถเช่นเดียวกัน
ใช่แล้วค่ะ
เนาะเช่นเดียวกันเลยสำหรับใครเครดิตดีกู้ได้เต็มนะคะผ่อนอยู่แค่ประมาณ 6,000 ต้นๆเท่านั้นเอง
จ้ะ
นะน้องอีทนำเสนอลูกค้าหน่อยจ้า
เรามาดูกระจังหน้ากันกระจังหน้าของเขาก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ
ใช่
โลโก้ของเขาก็จะเป็นโครเมียมไม่มีถลอกไม่มีอะไรเลย
สำหรับไฟหน้าเขาตัวนี้ตามสภาพค่ะน้องอีทมาดูล้อแม็กกันต่อ
ล้อแม็กของเขาก็จะเป็นล้อแม็กสีเงิน
ใช่เป็นแม็กของโรงงานเขาเลยแหละ
เป็นแม็กมาจากโรงงานเลยนะคะแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ฝั่งทางด้านข้างนะคะฝั่งด้านข้างตัวรถกระจกมองข้างของเขาก็จะเป็นสีขาวตัวเดียวสีเดียวกันกับตัวรถนะคะแล้วก็จะมีตัดสีดำที่ให้มันเป็นแบบ
เนาะ ใช่ สวยเพิ่มมากขึ้นให้มันดูดุดูหล่อมีความสวยเพิ่มมากขึ้นมือจับของเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันโลโก้ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะตัวนี้มาเพิ่มในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอย
สวยภาพ ใช่ใช่ ใช่แล้วค่ะ จ้ะ เซนเซอร์โอ้โหมีแล้ว
มาเพิ่มแล้วนะคะเซ็นเซอร์ถอย
จ้ะ
เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูนี่อันนี้เป็นทรงซีดานความกว้างของห้องเก็บสัมภาระเขาก็จะเยอะกว่า
ค่ะ
แฮชแบ็กปกติใช่ไหมน้องอีทเพราะว่าแฮชแบ็กเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นทรงแฮชแบ็กทรง5ประตู
ค่ะ ใช่ค่ะ จ้ะ
การที่จะใช้ ห้องเก็บสัมภาระก็ค่อนข้างน้อยแต่อันนี้ลูกค้าใส่ไปเลยค่ะถุงไม้กอล์ฟต้นไม้หรือว่าสัมภาระอะไรนะคะใส่เข้าไปได้เลยเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะพาไปดูด้านในรถกันนิดนึงละกัน
จ้ะมาดูในส่วนของ คอนโซลด้านหน้า คอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็แอร์ของเขาก็จะเป็นกลม
แอร์นะคะสไตล์เบนซ์มาเลยนะ
ๆจ้ะ
ต้องบอกว่าแอร์นี่มาสไตล์เบนซ์มาเลยนะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างจ๊ะคอนโซลด้านหน้าแอร์แบ็กคู่แล้วเช่นเดียวกัน
ช่องเก็บของของเขาก็จะเป็น2ล็อก
ใช่เนาะอ่ะดูเบาะเขานิดนึงสำหรับเบาะหนัง
เบาะของเขาเป็นเบาะหนัง
อ่ะตัวนี้ใครไม่ชอบเบาะผ้าตัวนี้เป็นเบาะหนังมาแล้ว
จ้ะ
นะคะไม่ต้องไปเปลี่ยนไม่ต้องไปเพิ่มนะคะเบาะผ้าบางคนอาจจะคิดว่าฝุ่นเกาะเนาะหรือว่าน้ำหกหรืออะไรก็แล้วแต่มันซึมเข้าไปฟองน้ำด้านใน
ค่ะ จ้ะ ใช่แล้ว
แต่เป็นเบาะหนังแล้วลูกค้าขาทำความสะอาดง่ายเช็ดปัดฝุ่นหรือว่าอะไรได้เลย
ค่ะ
เนาะน้ำหกก็เช็ดออกได้เลย
ค่ะ
เนาะ สำหรับคันนี้นะจ๊ะเป็นเบาะหนังเรียบร้อย
เบาะของเขาก็จะเป็นสี
ครีม
ครีมโทนสีครีมนะ ข้างในคอนโซลหน้าจะเป็นสีดำเบาะของเขาจะเป็นสีครีม
ตัดกัน
ในส่วนของแผงประตูเหมือนกันก็จะตัดสีดำกับสีครีมเช่นเดียวกันนะคะ ไปดูด้านหลังกันเลย
มาดูด้านหลังมาดูเบาะกันเลยดีกว่านะเบาะเขานะคะสีครีมออกเบจอะสีครีมออกโทนเบจหน่อยเนาะ
ค่ะ
ดูนะแต่งตึงมากนั่งสบายมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะไหนๆก็มาสายแล้วไปเลยละกันเนาะ
จ้ะ
นุ้ยกับน้องอีทขอฝากทั้งสองคันนี้ไว้ด้วยขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมของเราตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์สดนะคะขอบพระคุณจริงๆเนาะแล้วก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe ให้กับทีมงานกฤษดากู๊ดคาร์ของเราหน่อยละกันเนาะ
จ้ะ
สำหรับวันนี้นุ้ยกับน้องอีทขอฝากไปก่อนเจอกันใหม่บ่าย 2:30 สำหรับวันนี้ขอบพระคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ